เนาะมีแฟนนะบอก อย่าไปมีมันยากเด้อมีแฟนนะเด้อ คุณอ่ะ โอ้ไปสุดยอดเลยเนาะเว็บร้อยนี่กะ80 กิโล ฮะ อีหยัง
เจ้าอยาก
ขอพรในเด้อก่อนเราออกเดินทางขอให้เราประสบความสำเร็จนะ
เอาหันนี้ก็เพราะว่าแล้วว่าแล้วย้อนระยะเกินจนที่ตัด
เอามาแต่เอ็ดเองบอกเอามาแต่บ้านซอกว่างบ่เด้
ที่ใส่หันน้องแม่น
เอาพลาดบ่
เมาเก่ายานดังนั้นแล้วพระครูอาจารย์อ่านนำหมูน้องแม่นเก่าแล้วว่าเดียวดันลงดันในนี้ท่านน้องแม่นกันพระบ่แต่กันคนที่หนังสือนี่น้องแม่นไหลลุงดันลงดันลุงมันเรือเกียรติเลยเกียรติ จักบานนั้นน้องแม่น มันละกับน้องแม่น
ระหว่างเดินทางนะฮะแวะเข้ามาที่ปั๊มปฏิโทนะครับเจอรถเจอแก๊งรถนะฮะแก๊งรถ คสตอมแน่นะครับแล้วกับเว็บออโต้นะยังน้อยนะฮะมาจากสวรรณเขตเนาะไอ้เนาะสบายดีสบายดีสบายดีกำลังจะเดินทางไปทางใดกัน
สิไปเที่ยวปักเซนี่แหละ
ไปปักเซ่โอ้ไป
ท่าเตงจำปาสัก
ปักเซ่
จ้า
กับจำปาสักโอ้ลงไปฮอดลีพีวะ เบิ่งกันเนาะ <laughs> ยังเนาะเข้าปักเซ่
ยังจะ ไปปักเซ่แล้วสิไปลงท่าแตงต่อ
อ๋อไปท่าแตงก่อนแล้วก็มุ่งหน้าสู่ ปักซ่องปักซ่องปักเซ่เนาะ
นั่นแหละ
หนาวหนาวหนาวเลยปักซ่องค่อยมาเมื่อกี้บอกไว้ก่อนหนาวมากเลย
โอ้เสื้อนี่หนาว
หนาวหลายเลย
โอเค
เอาขอให้เดินทางปลอดภัยเด้
โอเคขอบใจเด้อ
อสบายดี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 
แต่ณปัจจุบันนี้ฮ้อนหลาย
<laughs> โดยแต่ตรงนี้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนแห้งอีหลี อ่ะนี่คือแก๊งจากสวรรณเขตนะฮะ ส่วนเฮากะอ่ะมากัน สองคน
มีแก๊ง
บ่มีแก๊งผู้เดียวคนโลเลย เฮาจะเดินทางต่อเนาะ
เนาะ
ไป เดี๋ยวค่อยไปหามอง บรรยากาศนั่งกินข้าวดีกว่า
มีข้าวกล่อง <laughs> ยังไม่ได้กินเลย
เนาะเอากล่องนะ <laughs> ไปละ เอาเมื่อกี้ทักทายกับ แก๊งมอเตอร์ไซค์นะฮะกำลังจะเดินทางเส้นทางที่เฮาเพิ่งจะกลับมาส่วนเฮาอยู่เฮาบอกว่าบ่ <laughs> หากมาฮอด ฮ้อนแถว เดี๋ยวมีโอกาสเราค่อยรวมทริปกันนะครับกับมาจากสวรรณเขตนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อปาเส้นทางการเดินทางผมกับน้องปาดมื้อนี้ออกจากตอนนี้เฮาอยู่หน้าป่ง
มาส่งแล้ว
เฮาเลยไก่ละเขาเลยไก่ย่างหน้าป่งละ
เนาะ
เราขาวเมืองคงเฮากันเลยมาพร้อมนะ แต่เฮา
เลยเอาให้หมดเลย
ตามหามะพร้าวนาไซเฮายังบ่เห็นมะพร้าวนาไซชื่อบ้านเฮาบ่ได้ขี่ผ่านเนาะเอาแวะพักเบรกก่อน ไกล จะฮอดสวรรณเขตละ ไกลบุญ <laughs> อีเป็นร้อยลักเลยนะฮะเฮาก็แวะกินข้าวก่อนนี่ลาบหมูนั่งอยู่นี่เฮ้อนี่แหละแม่
ที่บ้าน นั่งอยู่หันวะ
ลาบหมูเป็นเมนู อาหารเที่ยงเฮา ฮะ โอเค เป็นร้าน กับข้าวนะฮะร้านกับข้าวประจำหมู่บ้านนี่แหละ อ่ะกินข้าวก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยออกเดินทางกันต่อมา โอ้ มีลาบหมูพร้อมได้การเลย เจ้า เหมยปะ
บ่เมื่อย
บ่เหมยเนาะ เหมยอยู่ได้ล่ะ
เดี๋ยวอยากนอน อยากนอนอีกแล้ว
โอเคเอาเจ้าได้อย่างกินโอ้ข้าวผัด
อู้ พัดกันนี่กะเพราเจ้า
โอ้ข้าวผัดอันนี้ผัดกะเพรามันบ่
แม่น
เอาสั่งผัดกะเพราที่ข้าวฟัง
เออข้าวไข่เจียว
ข้าวไข่เจียวตัว
บ่แม่น ข้าวไข่เจียว
แม่นอยู่บ่
ข้าวไข่เจียวหมูสับแม่นแหละ
นี่เขาสั่งตัวนี้โอเค
อืม
โอ้มากินน้ำกันเด้อวันนี้เด้อ
ค่ะมาเด้อมากินข้าวนำกัน
เอาขออยากกินข้าวกันเด้อมา ว้าว
อืม
ฮะ สบายดีมื้อนี้เฮาอยู่กับสาวทำพวงสาวทำพวงเพิ่นเป็น คนขาย GN
ที่เอ็น
บ้าโอ้สบายดีสบายดี <laughs>
<laughs> หืม
แซ่บแท้ แซ่บแซ่บบ่ สาวแมนยู
สาวแมนยู
นี่ก็สาวแมนยูเนี่ยสาวแมนยู
อืมสาวแมนยูเลยนี่
แซ่บบ่เจ้าเคยกินบ่ เจ้าเป็นคนบ้านนี้บ่
โดย
เจ้าซื้อหยัง
ซื้อขาว
น้องขาวนี่น้องขาว อันนั้นน้องเหรอ
เล่นพ่อ
น้องไม้พร ซื้อไม้พรสาวไม้พร
ฮะ ไฟพร
ไม่พร
โอ้ไม่พร ไปร้องคาราโอเกะร้องเป็นอยู่บ่
เออ ร้องเพลง
เจ้ามาของอันนี้คือฝรั่งเนาะอันเนาะเจ้าเป็นฝรั่งอยู่บ่
ซุงสัตว์ไทยบ่สัตว์ลาว อืม
บ่
พอจะเป็นฝรั่งบ่ โมเมนต์บ่ น่ารักคือฝรั่ง
เนาะ
น้องขาวซื้อขาวเฮียนยี่มอใดแล้ว
ม.5
ม.5 ล่ะ
โดย
โอ้ม.5 ม.6 ม.7 อี2ปี
ไหนเด้อไหนเด้อ
อี2ปีกะสิแต่งงานเนาะ <laughs> กินดองเนาะบลาอ๋อเล่นสิ ไปเฮียนต่อเนาะไปเฮียนต่อ เอาเดี๋ยววันนี้เฮากะแวะกินจังไหมเลยนี่นับเด้อนับเด้อนับเด้อ
ไม่เดียว
นับเด้อโอ้ยขาดแนวดังแก๊กๆเว้ย
ไม่เดียวแต่ตอนหนึ่ง อ๋อ
โอ้โหแซ่บมากอ่ะ แซ่บหลายอ่ะ นี่ดิ คือทีนี้เบิดไหลไม้อยู่มันเนี่ย มีอย่างดอกให้เฮาทาแดดมัน
หาเดนลู
บด แห้งๆเนาะแดดในมือแรงเนาะ
มาขอชิมเด้อ
เนาะ
ขอชิมนะเด้อ
สาวทำพ่วง มากิน
ไปกระทำพ่วงกัน
อันนี้อยู่ทำพ่วงคือกัน
อ่า
เฮ็ดคือหยาบบ่ได้หยาบนุ่มเนี่ย
เดี๋ยวนะ อืมแซ่บเนาะ อืมแซ่บ
นับไม้เด้อ
แซ่บแซ่บ
กินปะ ให้น้องพันได้จังไหม
เออจิ้มเอาเลย เดี๋ยวจ่าย
เดี๋ยวไอ้จ่ายให้ไปกินไป
<laughs> ขอกินผักหน่อยเด้อ
กินยี่วะซิมบะ แม่กินได้แล้วเด้อ
กินได้แล้วเด้อ
กินได้น้องขาวเด้ออีผู้นึงไปใส่ละ อีผู้นึงเขายานผู้ใด โทรศัพท์มาบ่ซับผู้เบามา เทินเราอยู่นี่บ่
บ่หลัง
อ๋ออยู่ม.6 คือกัน จบละ จบแล้วเนาะ น้องขาวน่ารักมากให้น้องขาวนี่เป็นสาวสวรรณพวงบ้านนี้แหละเนาะมีแฟนนะบ่ อย่าไปมีมันยากเด้อมีแฟนนะเด้อแล้วจะซื้อดอกไม้ให้14 กุมภาโอ้ย
มันต้องหักเอาเดี๋ยวจะตามทางเอา
พา จะไปเที่ยวหันบ้านบุญบ้านนั้นบ้านนี้ก็สิได้ซ้อนท้ายกันไปโอ้เมย ไปแบบสดๆอิสระตีลังกาสามตลบนบ3 บาทโบยุบใดมันยุงนำเฮาโอ้เมาเหล้าเมาเบียร์มากกับเต้นแบบถา
กบเต้น
ถาแม่งงองแงงเจ้าเต้นไปโลดบ่มีผู้ใดยะนำ
แม่งงแงงมาเลยมันเป็นแม่งงแงง
อันนี้พัดโอ้ต้องได้มารักษาภาพพจน์ ให้เจ้าของอยู่กับผู้บ่าวบ่ซี่น่ะบ่ดีเลยเนาะ อย่าไปมีเนาะ มีบ่มี จังมีบ่มีดีแล้ว <laughs> อ๋อถนน เอาละเฮายังกันยังอยู่อันเลยจากหน้าปงอีก50กว่าลักนึง50กว่ากิโล ยังบ่ฮอดไสเลย <laughs> เป้าหมายเฮาน่าจะอยู่สวรรณเขตนะสวรรณเขต กับรถเว็บเฮา คุณน่ะ โอ้ไปสุดยอดเลยเนาะเว็บร้อยนี่กะ เสาเขามามีไส้รถเศร้านะครับมีไส้รถเสากับไปเสาได้รถเราขี่ดีมากเลยนะฮะเฮาเอามาจัด challenge เรียนที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเว็บ110ของร้านมีไส้รถเสานะฮะเข้าไปเสาได้เด้อราคากับบ่แพง แล้วก็รถแต่ละคันก็ถือได้ว่าสุดยอดถึกอึดถึกทน โคตรโคตรเลยนะ เอาวันนี้เฮาก็ กินจี้เอ็นก่อนดีกว่า เฮ้ยอู้แจ่วหักมา <laughs>
เพชร
มีแจ่วอยู่
อันนี้มันเฮียลงให้จะได้นี่ ไปเอาอันนั้นไม่ถูมาขีบเอออันนี้ขีบขีบขึ้นก็ได้นี่
งูเจียวเพียว
อ๋อบวง
แม่อันนี้เอาลงเลย
อันนี้มันแก้วเพียบ่แก้วส้มบ่
บ่แม่นมัน
เอาละใกล้จะได้เวลาเฮาออกเดินทางแล้วพระอาทิตย์ บดบังลงไปแล้ว ต่อไปกับมืด อันนั้น ลิเวอร์พูล อันนี้แมนยู
มีแต่
ส่งไม้เลย แล้วก็นับเอา เอากิน
กินแล้วเรามาไว้นี่เด้อมาปักนี่เด้อ
ไปเด้อ
เออกินน้ำบ้าพี่
เอาระหว่างพักเบรกการเดินทางนะฮะได้รู้จักกับสาวๆบ้านทำพวงน้ำ แล้วก็ได้กิน GM แซ่บๆเลยนะครับ GM แซ่บๆเลยน้องขาวนี่ก็ แซ่บบ่น้องขาวแซ่บนี่เนาะสุดยอดเลยเนาะ สุดยอดเลย เคยไปเที่ยวปักเซ่วะ บ่เคยไปบ่
หรอ
สวรรณเขต
เคยไป
เคยไปอยู่ไปเอ็นหยัง
ไปเหรียญ
ไปลิ้นซื้อนี่ สวรรณเขตกับปักเซ่ ปักเซ่ไกลกว่าเหรอสวรรค์ โอ้สวรรค์กะคักสวรรค์กะคักสวรรณเขต เคยไปเที่ยวประเทศไทยวะ
บ่
บ่เคยอยู่เนาะ ป้าสายพาไป <laughs> อันนั้นก็ทีมลิเวอร์พูลเอาแล้วลิเวอร์พูล2แมนยู1บัดนี้อ้าวสิมาสู้ลิเวอร์พูลเนาะ บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบาย ไป อุ้ย ไปออกเดินทาง โอ้โห ทาให้มืดอีก100 กิโลนี้เฮาน่าจะได้ไตจะเปิดไฟนาแน่นอนเลย แต่ตอนนี้เฮาก็ขี่แบบชิวๆขอบคุณเด้อ อันเมฆ <laughs> เทวดาเอาเมฆมาบังให้เฮา โอ้ฟื้นเลยตอนนี้ฟื้นเลย เมื่อกี้นี้มันหย่อยลงหย่อยลงเจอแดด โอ้ยโอเค บ้านถ้ำพวงบ้านใหญ่อยู่เลยโอ้มีเศรษฐีถ้ำพวงพร้อม บ้านเศรษฐี มีบ้านนะไม่ใช่เมือง ค้ำจนใดนะครับ เจ้าไปซื้อหยัง
มีคนอยากกินแก๊ก
ฮะ
ก็แก๊กอัน
ก็แก๊กก็แก๊กอย่างอี
ก็แก๊กนะ
โอเคอีก 80 กิโล
คนอยากกินอันขายก็แก๊ก
ฮะ
เอ้า
อีหยัง
เจ้าอยาก
เจ้าอะไรสิกินไม่วะเนี่ย
เองเอ้า
<laughs> โอเคโอเค thank you มันก็ต้องแก้เหมือนกันเล็กน้อยแหละ
ไอ้
แล่นรถมา
ไม่ได้ว่าอย่างกินรถ
แต่กงแต่ไก่มันใกล้สิฮอดแล้วฮอกอะโอเค
เอ๊ะ
พอได้กินอากาศสามตลบนบ3 บาทกันไป เอาอีกสัก80 กิโลก็น่าจะฮอดตอนแรกก็
80 กิโล อ๋อไก่นะ
80จากปากซ่องจากสารวันมา
อ๋อ
หน้าบง
หน้าปง
ประมาณนี้
หน้าบงว่าแม่มันความเมื่อยพอจนพิษ
สารวัน หน้าปุ้งหน้าปงหน้าบง
เนาะหน้าปง
หน้าป้ง
หน้าปงนะ
หน้าป้งบ้านนาป้ง
ไหนจะของหน้าปง
นี่ บ้านนาป้งกินสุดทางอีหลีเลยจ้ะ
กินปะ เอามากินผักเงานอนได้แค่มาเขาจะเห็นนะเนี่ยลายมันนะกูได้กินแล้วเงานอนค่ะ
เอาโอเคโอเคนะปากซี่ไปแล้วไปแล้ว
มึน
สบายดียามมื้อเช้า ที่แขวงสะหวันนะเขตนะฮะด้านหน้าเฮานี้เฮาอยู่ที่ องค์พระธาตุอิงหังนะครับซึ่งเป็น พระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ คนทั้งสะหวันนะเขตหรือว่าทั่วประเทศลาวนะฮะประเทศไทยนำทั่วเลยนะครับเดินทางมานมัสการองค์พระธาตุปะเข้าไป ปะสบายดีอันนี้สาวบ้านธาตุเนาะอันนี้คือเอิ้นว่าบ้านธาตุอิงหั่งเนาะ
โดย
บ้านธาตุอิงหั่งท่าผู้ใดมาท่าเพาะแม่
ไม่เฒ่า
ถ้าเอ้ยมาหยังเอ้ยมาขอพร
โดย
เจ้าเคยเข้าไปไหว้บ่
เคย
ไหว้คู่ปีอยู่เห็นบ่
โดย
ไหว้คู่ปีอยู่เนาะ โอเคเดี๋ยวเข้าไปดีกว่าไปกันเด้อไปกันเด้อสาวน้อยสบายดีดูซื้อนางหยังนี่
มิลดา
มินลดา โอ้ยเฮียนอยู่ปอใดป.6
ป.3
ป.3แล้วโอ้ตัวนี้น้อยนี่ป.3แล้ว ป่ะครับ สบายดี สวัสดีนะครับ ยามมื้อเช้านะฮะ ที่บ้านธาตุอิงฮังเฮามาโผล่เลยที่แขวงสะหวันนะเขตนะครับ ก่อนไปนะครับ เข้ามาที่นครไกสอนพรหมวิหาร หรือว่าแขวงสะหวันนะเขตนี้ พลาดบ่ได้ที่จะต้องมานมัสการองค์พระธาตุนะฮะ เอา สบายดีนางเอกเอาก่อนฮะ ฮัลโหล เป็นจั่งใด สบายดีบ่
สบายดีอยู่
เมื่อวานเฮานอนที่บ้านซอกนะ บ้านซอก บ้านซอก บ้านซอกนะฮะ เฮือนเอ่ยเพิ่น ปะ เฮามานมัสการองค์พระธาตุก่อนนะ เฮามาทุกครั้งก็เฮาก็ต้องได้แวะมานะ ไผเดินทางมาที่แขวงสะหวันนะเขตก็ต้องได้แวะมาขอพรกราบไหว้องค์พระธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับ พี้ละฮะ ด้านหน้าพี้ งดงามมากเลยนะครับ เป็นพุทธบูชาไปแล้วนะครับ เป็นพุทธบูชาโดยที่สถาปัตยกรรมนี้ก็มีผสมผสานระหว่างอาณาจักรขอมนะฮะ อาณาจักรขอมโบราณสมัยกี้แต่ก่อน อันนี้น่าจะเป็นครุฑ น้องปาดมาเบิ่งนี่ ก็เป็นการผสมผสานไปแล้ว เป็นเจดีย์พุทธบูชา ซึ่งมีประติมากรรมนะครับ เราจะเห็นยักษ์ เห็นจตุรงคบาลนะครับ ซ้ายขวายืนคุ้ม แล้วก็มีองค์ครุฑ องค์พญานาค แล้วก็มีพระนาคปกนำนะ เป็นสถาปัตยกรรมที่ถือได้ว่าอายุเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งเลยนะฮะ อ้ายว่าน่าจะเกือบเป็นพันปีพู้นนะ เป็นพันปีเลยพระธาตุอิงฮังนะฮะ กะศักดิ์สิทธิ์มากนะ คนส่วนมากเขาก็จะมาขอพร แม่นบ่ ขอพร มื้อนี้ขอพรในเด้อ ก่อนเฮาออกเดินทาง ขอให้เฮาประสบความสำเร็จนะ แล้วก็ปลอดภัยในการเดินทางกลับนะครับ แล้วก็ปิดทริปการเดินทางมุ่งหน้าสู่เมืองท่าแขกนะครับ กะย่างเบิ่งอ้อมๆ ก่อนนะฮะ
มีม้านะ
อ้อมๆ ก่อน มีขี่ม้าพร้อม แล้วก็มีอันนี้เขาเอิ้นว่าหยังก่อเฮ้ย อันนี้พระราหู เป็นพระราหู มีพระราหูอมจันทร์ พระราหูอมจันทร์ อันนี้มีอันหยัง อันนี้น่าจะเป็นยักษ์น่ะ เป็นยักษ์น่ะ จตุรงคบาล นั้นขี่ม้า เป็นสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นมา และมีเรื่องราว มีเรื่องราวบอกเอาไว้ในนี่ฮะ ในเจดีย์องค์นี้ อันนี้ผมพาย่างอ้อมๆ เบิ่งนะ กับน้องปรารถนานะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องไปไหว้อยู่จุดทางพุ้น แล้วก็ขอพร พาเพื่อนๆ เก็บภาพบรรยากาศนะครับ พระธาตุอิงฮัง อันนี้ก็เป็นอีหยังนี่ ราหูบ่ ยักษ์ ยักษ์คือเป็นจังซี่ ยักษ์กินหยัง อ๋อ กินหางงู กินงูยักษ์
บ่แม่นอันนั้น
ฮะ บ่แม่นพญาครุฑพญาครุฑบ่เป็นจังซี่นะสิมีองค์นาคอยู่อะ เฮาก็บ่ฮู้กันทางใต้ขี้สิงบ่ขี้สิง
ประมาณนั้น
ไป อันนี้ก็จตุรงคบาล ขึ้นไปเทิงๆสูงๆทั้งพุ่นเฮามองบ่เห็นคือหยัง เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเบิ่ง น่าจะเข้าไปได้ฮะเดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนนะฮะ รู้สึกจะมีประตูทางเข้านะครับนี่ฮะเป็นประตูทางเข้าแต่ถูกล็อกเอาไว้ เป็นประตูทางเข้าที่แกะลวดลาย เอาไว้ข้างหน้า แล้วก็มีนี่ครับ เป็นการยอกล้อการละเล่นการฟ้อนรำนะ แล้วก็มีการต่อสู้ ฟ้อนรำต่อสู้ แต่รูปนี้ แปลกๆอ่ะนะ
มันก็ยองอยู่หอผมเด้อ
เอากะ เบิ่งเอานะครับผมเองกะ พาเพื่อนๆมา ฮอดแล้วนะฮะนี่คือพระธาตุอิงฮัง พระธาตุศักดิ์สิทธิ์องค์ศักดิ์สิทธิ์นะครับเข้ามาข้างใน มีจตุรงคบาลนะครับมี ผู้เฝ้าประตูทางเข้าอันนี้ก็น่าจะเป็นประตูอันนี้ผู้เฝ้าประตูเลยอันนี้น่าจะเป็นยักษ์คือกันนะเป็นจตุรงคบาลแต่เป็นประตูที่ปิดไปแล้วนะครับ พระธาตุอิงหังนะฮะ ถ้าอันนี้ เป็นครุฑฮะเป็นครุฑแล้วมีพญานาค เป็นองค์ครุฑนั่นแหละแล้วมีพญานาคอ๋อเป็นองค์ครุฑเป็นองค์ครุฑ มีรูปงูมีพญานาคซ้ายขวา
สาธุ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 นิมนต์พระธาตุนี้ก็ดีแก้วดีทอง ยาพ่อเฒ่าแหน่ลูกหลาน คือแม่ออกไข่แก้วต้น
แล้วมีองค์นี้ฮะเดี๋ยวเบิ่งกันนะ
หลานอยู่บ้านถาเมือง นครไกรสอนแขวงสอนเขตและลูกหลานได้ยกคันเขาตอกดอกไม้ มาขอบังคมบารมี
เอาละครับ เข้ามากราบไหว้บูชาได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เดินทางมาที่แขวงสะหวันนะเขตนะครับอย่าลืมนะครับองค์พระธาตุอิงหังนะฮะอยู่ก่อนเข้านครไกรสอนพรหมวิหารก็สามารถมากราบไหว้และก็ขอพรได้นะฮะส่วนเฮามื้อนี้กับน้องปาดก็ออกเดินทางกันต่อดีกว่า ทางหลังเคยไปเบิ่งแล้วบ่ปาด ยังบ่เคยเห็นบ่ มีเขาเอิ้นว่ามีชิมเก่าๆอยู่หลังเดี๋ยวเขาขี่รถไปเบิ่งกัน อ้อมไปข้างหลังไป ไปโอเคขอพรไปแล้วบ่
ขอพรแล้ว
ขอพรไปแล้วเนาะ ไป วัดโพธารามบ้านธาตุอิงหัง ส่วนมากเขาจะขี่ไก่ วัด ออกไปเลยนะเขาบ่ได้เข้ามาเบิ่งข้างหลังเลย เดี๋ยวพามาเบิ่งข้างหลังมีชิมไม้ เก่าๆอยู่ข้างหลังนะครับ ชิมไม้ เป็นน่าจะเป็นชิมนั่นแหละ
โอเคเลยเนาะนี่ทั้งสอง
ทั้งสองหลังเลย เป็นชิมโบราณทั้งสองหลัง
อืม
ตรงนี้ซ้ายขวา มีกองเพลอยู่ข้างใต้นะครับแล้วก็มีของเอาไว้ตี เป็นไม้เอ็ดด้วยไม้นะฮะเอ็ดด้วยไม้ เป็นเฮือนยกสูงนะฮะเฮือนยกสูงประมาณ2.50 เมตรพุ่นละ ไม้แป้นกับแผ่นบากใหญ่หนึ่ง อยู่ด้านหลังของบ้านธาตุอิงหังครับมีเฮือนโบราณอยู่ข้างหลังอีก ก็เป็นบ้านเก่าแก่ฮะอันนี้ก็เป็นชิม น้องปาดเก็บภาพบรรยากาศอยู่นะครับเป็นชิมเก่าๆนะครับบ่ได้เอาตะปูตีนะฮะ เป็นไม้เสียบเหรอ เสียบใส่เสา น่าจะเป็นชิมเก่าอีหลี ได้รับการบูรณะเอาไว้ซ่อมแซมฟื้นฟู มาชมได้ครับที่วัดพระธาตุอิงหังถ้าต้องออกนะน้องปาด วัดพระธาตุอิงหังด้านหลังฮะด้านหลังหลังจากที่ไหว้องค์พระธาตุเสร็จกัน อย่ามาด้านหลังจักหน่อยเด้อ เอาละครับเราต้องออกจาก พระธาตุอิงหังก่อนนะครับ ไกลไปไกลมานะครับเพื่อนๆสามารถมานมัสการองค์พระธาตุได้แล้วก็ขวามือนี้มีบังข้าวหลามนะฮะมีอาหารขึ้นซื้อเป็นข้าวปุ้น มาที่พระธาตุอิงหังบ่ได้กินข้าวปุ้น บ่ได้กินข้าวปุ้นก็ต้องลองมากินหนังกินเบิ้งครับร้านข้าวปุ้นเต็มอยู่นี่ ร้านข้าวปุ้นพุ่นน่ะทางซ้ายก็ข้าวปุ้น กินบ่หิวแล้วบ่ หิวข้าวแล้วบ่ กินบ่ข้าวหลามบ่
ซื้อมาข้าวหลามให้หนู
ไปสัจจอด
หัวเข้าไปเบิ่งแล้วบอกว่า
เอาแล้วบ่
บางซ้ำ
มาข้าวหลามก่อน
เอามาแต่เอ็ดเองบ่เอามาแต่บ้านซอกว่างบ่เนี่ย
บ้านธาตุ
อ๋อมา
เอาบ้านธาตุบ่
ไม่ทอนเลย
เองเลย
บ้านพาดก็อยู่บ้านพาด
เห็นบ่ ยัง โดย
<laughs> เอาลองซิมบังข้าวหลามบ้านธาตุเบิ่ง
ซื้อมาข้าวหลามก่อนอันนี้บาง 10,000 ได้นี่
เมื่อก่อนเฮาซิมอยู่บ้านซอกว่าง
อันนี้บางอย่างไร
อันนี้บ่ซ้ำบางซ้
อ๋อ มีบางน้อยบางใหญ่
อูดแล้วอูดยุ่งอูดยุ่งแล้วอูดยุ่งแล้ว เอาละฮะเฮาพักเบรกหยุดตรงนี้เสร็จเฮาก็ออกเดินทางเลยฮะยิงยาวๆกันไปเลย มุ่งหน้าสู่แขวงขมวนนะฮะ